ถูกนอกใจแล้วคุณจับได้ แต่แฟนขอโอกาสคุณจะว่ายังไง 1 คือเลิกทันที 2 คือให้โอกาส ลุงเคยทำโพยสำรวจมาแล้วนะครับ จากคลิปเก่าๆของลุง ผลการลงคะแนนเนี่ยพลิกหรือว่าหักปากกาเซียนมากเลยทีเดียว ทั้งๆที่ไลฟ์โค้ชทุกๆสำนักให้ความเห็นตรงกันหมดเลยว่า จับได้ว่าแฟนนอกใจควรจะเลิกทันทีอย่าไปให้โอกาสด้วยเหตุผลที่ว่า 1. การนอกใจไม่มีคำว่าพลาดครับ มันคือความตั้งใจล้วนๆ ไม่มีใครครับที่คิดจะนอกใจปุ๊บก็ทำได้ปั๊บเลย มันต้องผ่านการนึกคิดการตรึกตรองผลดีผลเสียที่จะตามมาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น แน่นอนครับ แปลว่าเขาต้องพร้อมที่จะเสียคุณไปทันที ถ้าเขาถูกจับได้ นั่นแปลว่าเขาเลือกแล้ว 2. มีงานวิจัยบอกว่าสำหรับคนที่เคยนอกใจแฟนไปแล้วครั้งหนึ่งมีโอกาสที่จะมีพฤติกรรมนอกใจแฟนซ้ำสูงถึง 3 เท่าเลยทีเดียว ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นครั้งที่ยากที่สุด ครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปจะรู้สึกผิดน้อยลงเลยสามารถทำซ้ำได้ง่ายขึ้น และจะใช้เวลาตัดสินใจสั้นลงไปเรื่อยๆ ในการที่จะนอกใจแฟนครั้งต่อไป อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เคยนอกใจแฟนเก่า มีแนวโน้มหรือมีโอกาสที่เขาจะนอกใจแฟนใหม่ ที่เขาไปคบด้วยในสักวันเช่นกัน 3มันจะมีคำพูดยอดฮิตที่ว่าหนังสือเล่มเดิมมาอ่านกี่ครั้งยังไงมันก็จบเหมือนเดิม แทนที่จะให้โอกาสเขาสู้ให้โอกาสตัวเองไปหาคนใหม่หรือว่าไปคบคนใหม่ อาจจะดีกว่าเขาคนเดิมซึ่งนอกใจเราซื่อสัตย์มากกว่ารักเรามากกว่าทำไมยังจะต้องไปรั้งคนที่เขาหมดใจจากเราไปแล้วได้รักเราอีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าเขารักเราก็แคร์เรามากพอ เขาก็คงจะไม่ทำร้ายจิตใจเราด้วยการนอกใจจริงไหมครับแต่ถึงแม้ว่าเหล่าไลฟ์โค้ชจะให้คำแนะนำแบบนั้น ผลโพลออกมาจากการที่พวกเราลงคะแนนกันเอง กลับตรงกันข้าม นั่นก็คือเลิกทันทีมีแค่ 40% แต่ให้โอกาสสูงถึง 60% ก็ฉันรักเขาอะนะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ ใครเลือกแบบไหนก็ตามนั้นเลย ถามความเห็นส่วนตัวของลุง ลุงเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะครับ ทุกคนสามารถผิดพลาดได้ แต่ก็ไม่ควรจะผิดพลาดเรื่องเดิมเกินกว่า 3 ครั้ง ถ้าเกิน3เนี่ยมันเกินเยียวยาแล้วครับ ถือว่าเป็นสันดานละต่อให้รักแค่ไหนก็ต้องทางใครทางมันละครับแบบนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าควรจะให้โอกาสกับทุกคนนะครับ มันก็ควรจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม เช่น 1. การที่จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นครั้งแรกของเขาหรือเปล่า ครั้งแรกในรอบกี่ปีที่เขานอกใจเรา คือถ้ามันเป็นแค่ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เราคบกันมา อาจจะมีปัจจัยที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของทั้งสองฝ่ายทั้งเราและเขา เราเองก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เขาตัดสินใจนอกใจเราก็ได้ แบบเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับมาแก้ไขปรับปรุงหาวิธีไม่ให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีกคบกันแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่วันก็นอกใจกันซะละ แบบนั้นก็ปล่อยมันไปเถอะอย่าไปดึงมันกลับมาเลยคงจะเป็นพวกนิสัยเจ้าชู้หรือพวกนิสัยรักสนุกจงใจและเจตนาจะนอกใจโดยสันดานแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คบไปคุณก็จะเสียเวลาหรือว่าจะเครียดซะเปล่าๆข้อ2นี้ก็สำคัญนะครับ เวลาที่เขานอกใจแล้วเราจับได้เนี่ยต้องดูด้วยว่าเขาสำนึกไหม เขารู้สึกผิดจริงๆ และเขาต้องการโอกาสในการแก้ตัวไหม คือเอาจริงๆไอ้เราจะให้โอกาสเขาเนี่ยถามเขาหรือยังว่าเขาต้องการโอกาสหรือเปล่า บางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการโอกาสหรอกนะครับ เพราะจุดประสงค์เขาเนี่ยเขาต้องการจะเลิก เขาต้องการจะคบคนใหม่จริงๆนั่นแหละ แต่เขาไม่กล้าบอกเลิกกับคุณตรงๆไง เขาก็เลยใช้วิธีการนอกใจ ให้คุณเป็นฝ่ายจับได้และบอกเลิกเขาไปเองไอ้คุณที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรกลับมาเถอะให้โอกาสเข้าข้างตัวเองว่าพร้อมที่จะให้โอกาสเขาจริงๆแล้วเนี่ยคุณกำลังขอโอกาสให้กับตัวเองมากกว่าเพราะคุณยังไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปตอนจบเนี่ยยังไงก็ตับพังยิ่งกว่าเดิมเพราะถึงเขากลับมาอยู่ไม่นานเขาก็ไปอีกอยู่ดีให้โอกาสเฉพาะคนที่เขาต้องการโอกาสเท่านั้นแต่อย่าไปขอโอกาสกับคนที่เขานอกใจคุณอีกโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยเพราะมันจะจบลงด้วยการนอกใจซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณก็จะวนเวียนอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสักทีที่เขานอกใจแล้วเขาต้องการโอกาสจริงๆเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดครับเขาจะขอโทษเขาจะยอมรับผิดโดยไม่แก้ตัวเขาจะเคลียร์จบกับมือที่3โดยที่คุณไม่ต้องบอกให้เขาไปทำจะกล้าให้สัญญากับคุณว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนั่นแหละครับถึงจะแปลว่าเขายังรักคุณอยู่ 3. เมื่อเขาทำผิดเขาต้องกล้ายอมรับผลจากการที่เขาได้กระทำลงไปแน่นอนครับการที่เขานอกใจเรามันทำให้ความไว้วางใจของเราที่มีกับเขาเนี่ยมันต้องลดลงอยู่แล้วต้องพยายามแสดงพฤติกรรมที่จะสามารถดึงความรักความไว้วางใจจากเราเนี่ยกลับไปให้เขาได้อีกครั้งเช่นมีการทำตัวที่ดีขึ้นใส่ใจดูแลเรามากขึ้นกล้าที่จะเปิดเผยโทรศัพท์ให้เราได้เห็นว่าเขาคุยกับใครเขาแชทกับใครเพื่อให้เราสบายใจซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาจะสามารถทำโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยเพราะมันเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบที่เขาได้กระทำผิดต่อคุณแต่ถ้าเขาคิดไม่ได้กับเรื่องนี้ยังคงทำตัวลึกลับเหมือนเดิมแอบแชทแอบคุยล็อกโทรศัพท์คว่ำโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลาเตรียมใจไว้เลยครับการนอกใจครั้งต่อไปจะกลับมาภายในระยะเวลาอันสั้นไม่ต้องให้คุณรอนานข้อ4ก็คือดูด้วยว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยคุ้มค่าไหมที่คุณจะให้โอกาสเขาในการกลับมาอีกครั้งอัปเดตจากปัจจุบันนะครับไม่เอาภาพจำในอดีตที่เขาเคยดีแสนดีต่อคุณเหลือเกินปัจจุบันเนี่ยเขายังใช่คนที่คุณคบด้วยแล้วคุณรู้สึกสบายใจคนที่อยู่ด้วยแล้วยังมีความสุขอยู่ไหมหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่มีความสุขซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจะให้โอกาสเอากลับมาอยู่ข้างๆกายเราอีกทำไมล่ะครับควรจะให้โอกาสตัวเองมากกว่าครับในการไปหาคนที่สามารถให้ความสุขกับคุณได้มากกว่าเขาในคนปัจจุบันซึ่งคุณไม่ได้แฮปปี้แล้วเวลาอยู่กับเขาอีกต่อไปข้อ5สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือคุณต้องถามตัวเองว่าคุณยังสามารถไว้วางใจเขาได้อีกต่อไปไหมในอนาคตตอนนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเขาแล้วนะครับเกี่ยวกับตัวคุณเองถ้าคำตอบคือใช่ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงเราก็อาจจะสามารถที่จะกลับไปไว้ใจเขาได้อีกครั้งให้โอกาสในครั้งนี้ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นครับอาจจะสานต่อความสัมพันธ์ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าคำตอบคือไม่คุณไม่สามารถไว้ใจและเชื่อใจเขาได้อีกต่อไปแล้วไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหนก็ตาม คำแนะนำของลุงก็คือเลิกกันไปดีกว่าครับลุงเถอะคบต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเดี๋ยวก็ต้องเลิกกันจริงๆอีกอยู่ดีเพราะความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถไว้วางใจซึ่งกันและกันได้เนี่ยไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีครับทั้ง5ข้อที่ลุงพูดไปขอบคุณข้อมูลประกอบจากช่องของคุณชองคาริสนะครับเห็นว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและเอามาฝากสำหรับคนที่ลงโพลว่ายังให้โอกาสแฟนอีกครั้งเพื่อไปประกอบในการพิจารณาโอกาสเนี่ยมันเป็นสิ่งมีค่าครับแต่จะเสียเวลาถ้าให้ผิดคนฝากกันไว้ให้คิดแล้วเจอกันอีกที EP หน้าครับ